ข่าวเช้าวันหยุดของเราในวันนี้เริ่มด้วยพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งมีขึ้นไปเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับที่อาคารรัฐสภาโดยประธานสภาก็พร้อมน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติครับ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาพร้อมด้วยนายปฏิพัฒน์สันติพาดาและนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเข้าพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรณบริเวณชั้น 6 อาคารรัฐสภาสถานที่จัดพิธี โดยมีสสจากพรรคประชาชาติพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยรวมถึงข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมในพิธีด้วย ภายหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีนะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1และนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2ร่วมกันแถลงข่าวนะครับโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็บอกนะครับว่าจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานให้สมาชิกเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมในรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภานัดแรกนำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับ
วันนี้นับเป็น พระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พวกเราทั้งสามท่านครับ ดำรงตำแหน่ง ประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง พวกเรา จะขอน้อมนำพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภา เมื่อ วันที่ 3 กรกฎาคม ใน พระราชพิธี เปิดสมัยประชุมของสภาผู้แทนราษฎร สมัยที่ 26 ที่ผ่านมา เพื่อนำการปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ของประชาชน และประเทศชาติ ต่อไปครับ